สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะคะ กับหวยแม่มานนะคะ มื้อนี้แม่มานจะเอาหวยฝันมาบอกนะคะ เอาไปลุ้นฮานอยมื้อนี้นะคะ ทั้งสามฮานอย แล้วก็ลุ้นลาวนะคะ แล้วก็ลุ้นเลขไทยเนาะ มันใกล้จะออกเลขไทยแล้วนะคะ ก็เลยเอาไปลุ้นเนาะ เลขฝันของแม่มานมื้อนี้นะคะ แม่มานฝันว่าแม่มานฝันเห็นพวงนะคะ พวงอันแมงดา พวงไข่แมงดา บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง 2-3 พวงอยู่บนน้ำพะนะ ฝันว่าไปจับไข่พวงแมงดาค่ะพี่น้องค่ะ ฝันว่าไปจับไข่พวงแมงดา พวงบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ประมาณ 2-3 พวงนะคะ แม่มานก็เลยเอาไปเสิร์ชหาในเอ็มไทยนะคะ ความฝันนะคะ เพิ่นก็เลยให้เลขสองโตมา สองโตเด่นก็คือ 13 นะคะ โตรองก็คือ 11 เนาะ ส่วนเลขสามโตก็มี 876 นะคะ กับ 394 876 กับ 394 นะคะ อันนี้คือเลขฝันของหวยแม่มาน เอาไปลุ้นหวยฮานอยมื้อนี้นะคะ แล้วก็ลุ้นเลขลาวนะคะ แล้วก็ลุ้นเลขไทยเนาะ ไทยวันที่ 16 ธันวานะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเลขที่แม่มานตีเองนะคะ ตีความฝันเอง 5 นี่ก็คือมือนะคะ มือ 5 นิ้วเนาะ 5 0 นี่คือไข่นะคะ 1 นี่ก็คือบนน้ำนะคะ เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเนาะ 1 น้ำนะคะ ก็เลยเป็น 501 นะคะ 2-3 พวงกับ 201 301 กันนะคะ 801 นะคะ ไข่แมงดาบักอย่างหลาย แม่มานเลยตีเป็น 9 ค่ะ 9 เนาะ เพราะมันเป็นเลขที่สูงที่สุดนะคะ ก็เลยเป็น 901 นะคะ 0 นี่คือไข่นะคะ 1 คือน้ำนะคะ เน้นบนนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันอยู่บนน้ำไหมพี่น้อง มันบอกว่าเป็นอยู่บนน้ำเนาะ ส่วนเลขฟันนะคะ ฟันที่ 0 นะคะ มื้อนี้ฟันที่ 0 นะคะ เลขสองโตนะคะ เอาไปตัดเล่นนะคะ 01 เน้น 01 นะคะ เน้น 02 เน้น 03 นะคะ เน้น 05 แล้วก็เน้น 08 09 นะคะ แล้วก็กันไว้คือ 04 06 07 นะคะ อันนี้คือเอาไปลุ้นหวยนอยลาวไทย มื้อนี้นะคะ มื้อนี้วันที่ใด <laughs> มื้อนี้วันที่ 10 นะคะ 10 ธันวาคมนะคะ ส่วนเลขไทยเอาไปลุ้นวันที่ 16 นะคะ 16 ธันวาคม นำเลยเด้อพี่น้อง ฝันได้คักได้แน่โพด หวยฝันแม่มานมื้อนี้ พวงมีแต่พวงใหญ่ๆ พวงงามๆ นะคะ สามโตนะคะ มี 501 201 301 กันคือ 801 901 นะคะ แล้วก็ 901 นะคะ ฟันที่ 0 นะคะ ฟันที่ 0 เลขสองตัวมี 01 02 03 04 05 06 07 08 09 ตัวที่เน้นก็คือ 01 02 03 05 08 09 นะคะ ทันบ่แม่มานไปเร็วนิดนึงนะคะ แม่มานเอาไปตีในเว็บเอ็มไทยนะคะ มันให้เลขนี้มาค่ะ เลขเด่นคือ 13 เลขรองคือ 11 นะคะ เลขสามตัวคือ 876 876 นะคะ แล้วก็ 394 นะคะ แล้วก็ 394 นะคะ ลองเอาไปลุ้นมื้อนี้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลขหวยฝันแม่มานมื้อนี้เด้อค่ะ ขอให้ FC ของแม่มานโชคดีนะคะ โชคดี โชคดีเด้อค่ะเด้อ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ขอให้เฮามีโชคบุญร่วมกัน ดวงหนุนนำไปนำกันทุกๆ งวดนะคะ สวัสดีค่ะ